สาธิตมช.ร่วมกับโรงเรียนสาธิตในเขตภาคเหนือจัดงานสาธิตวิชาการครั้งที่ ห้า ภายใต้แนวคิดนวัตกรรมการศึกษาพัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่น หลายภาคส่วนร่วมการเปิดศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์สำนักงานเชียงใหม่เพื่อมุ่งเน้นงานวิจัยและพัฒนาศักยภาพวิทยาศาสตร์ฮาลาลของประเทศไทย กระทรวงศึกษาธิการจัดโครงการเพื่อร่วมพัฒนานักเรียนนักศึกษาและคณาจารย์ก้าวสู่การเป็นพลเมืองอาเซียนอย่างมีประสิทธิภาพ สวัสดีค่ะกลับมาติดตามข่าวสารในข่าวท้องถิ่นนะคะประจำวันพฤหัสบดีที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะพบกันทางสถานีโทรทัศน์ LC cable ทีวี เชียงใหม่ช่อง เก้า แห่งนี้นะคะเริ่มต้นข่าวแรกในวันนี้ค่ะกระทรวงศึกษาธิการนะคะก็ได้จัดโครงการเพื่อพัฒนาศักยภาพของนักเรียนนักศึกษารวมไปถึงสถาบันการศึกษาในเขตภาคเหนือค่ะในโครงการพัฒนาการศึกษาไทยก้าวไกลสู่อาเซียนค่ะ ที่โรงแรมคุ้มภูคำเชียงใหม่กระทรวงศึกษาธิการจัดโครงการการศึกษาไทยก้าวไกลสู่อาเซียนในระดับภูมิภาคเขตภาคเหนือโดยมีนายกมลสิริบันรองปลัดกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานในการเปิดงานพร้อมการแสดงในชุดวิถีอาเซียนซึ่งเป็นการนำเอาเอกลักษณ์ของประเทศอาเซียนทั้งสิบประเทศมารวมกันได้อย่างลงตัวและงดงามสืบเนื่องจากรัฐบาลซึ่งนำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เพื่อให้มีความรอบรู้เอาตัวรอดและดำรงตนเป็นพลเมืองอาเซียนได้อย่างมีประสิทธิภาพรวมไปถึงการเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันในสังคมแห่งพหุวัฒนธรรมก้าวสู่การเป็นพลเมืองอาเซียนอย่างมีประสิทธิภาพจึงเป็นที่มาของการจัดโครงการการศึกษาไทยก้าวไกลสู่อาเซียนโครงการการศึกษาไทยก้าวไกลสู่อาเซียนเป็นการดำเนินงานในรูปแบบอาเซียนสัญจรสี่ภูมิภาคและกรุงเทพมหานครเพื่อให้กลุ่มเป้าหมายได้เรียนรู้มีความเข้าใจเกี่ยวกับค่านิยมหลัก สิบสอง ประการสามารถบูรณาการเข้ากับการอยู่ร่วมกันในสังคมแห่งประชาคมอาเซียนตลอดจนใช้ประโยชน์จากการรวมตัวกันของประชาคมอาเซียนในการสร้างความเข้มแข็งให้กับตนเองชุมชนสังคมและประเทศชาติในการจัดกิจกรรมรอบภาคเหนือในวันนี้ค่ะมีนักเรียนนักศึกษาครูอาจารย์เข้าร่วมโครงการกว่า สามร้ ร้อยห้าสิบ คน ซึ่งกิจกรรมประกอบด้วยการจัดกิจกรรมเชิงปฏิบัติการ ให้ความรู้เชิงลึกการแข่งขัน การประกวดทักษะเชิงวิชาการ และการจัดนิทรรศการ ซึ่งผู้ที่ชนะเลิศในการแข่งขันระดับภาคเหนือในวันนี้นะคะ จะได้เป็นตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศระดับประเทศที่กรุงเทพมหานครค่ะ พร้อมรับทุนการศึกษาและได้โอกาสในการไปศึกษาดูงานต่างประเทศนะคะ มูลค่ากว่า เจ็ดแสน บาทค่ะ การแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมที่จะถึงนี้ค่ะ ค่ะยังคงอยู่ในเรื่องของการศึกษาไทยนะคะ วันนี้ค่ะสาธิตมช.ก็ได้จับมือกับโรงเรียนสาธิตในเขตภาคเหนือนะคะ ร่วมกันจัดงานสาธิตวิชาการ ซึ่งครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ห้าค่ะ ภายใต้แนวคิดนวัตกรรมการศึกษาพัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่นค่ะ ที่หอประชุมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่วันนี้หม่อมหลวงปนัดดาดิศกุล รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี และปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเปิดงานสาธิตวิชาการครั้งที่ห้า การเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นวัตกรรมการศึกษาพัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่น พร้อมร่วมบรรยายพิเศษเรื่องความเป็นไทยในยุคการศึกษาศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยความร่วมมือระหว่างโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ โรงเรียนมัธยมสาธิตมหาวิทยาลัยนเรศวร และโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยพะเยาค่ะ เพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้นักเรียนและคณาจารย์ ในกลุ่มโรงเรียนสาธิตทั่วประเทศไทยและในเขตภาคเหนือนะคะ ได้แลกเปลี่ยนความรู้ทางด้านการศึกษาของแต่ละสถาบันค่ะ งานสาธิตวิชาการครั้งที่ ห้า การเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นวัตกรรมการศึกษาพัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่น มุ่งหวังที่จะนำเสนอความก้าวหน้า และเผยแพร่ผลงานทางวิชาการของโรงเรียน ด้านหลักสูตรการสอน การวิจัย และการบริการทางวิชาการของโรงเรียน การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านวิชาการในกลุ่มโรงเรียนสาธิตเพื่อนำไปพัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอน ส่งเสริมความร่วมมือทางวิชาการในโรงเรียนสาธิต รวมถึงเป็นการเปิดโอกาสให้นักเรียน ได้รับประสบการณ์ตรงจากการเข้าร่วมกิจกรรมอันหลากหลายค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้ก็จัดขึ้นตั้งแต่วันนี้นะคะ ห้า กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่ หก ค่ะ พร้อมกิจกรรมต่างๆ อาทิการบรรยายพิเศษ การอบรมสัมมนาเชิงปฏิบัติการ การเสวนาทางวิชาการ การแสดงคอนเซปต์ภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ รวมไปถึงการจำหน่ายหนังสือและสื่อทางการศึกษาค่ะ โดยภายในงานมีนักเรียนครูคณาจารย์นะคะ เข้าร่วมเป็นจำนวนมากค่ะ
ไพเราะเหลือเกินคือเพลงต้นไม้ของพ่อ ภาพนี้เป็น original แต่
ค่ะนอกเหนือจากความก้าวหน้าในเรื่องของการศึกษาไทยแล้วนะคะอีกหนึ่งความก้าวหน้าค่ะเป็นความก้าวหน้าของศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์นะคะซึ่งเมื่อเย็นวันนี้ก็มีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการค่ะเป็นของสำนักงานในเขตภาคเหนือซึ่งจัดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เมื่อวานนี้เวลา สิบหกนาฬิกานายสุริยะประสาทบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่กล่าวแสดงความยินดีและกล่าวต้อนรับในพิธีเปิดศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสำนักงานเชียงใหม่โดยมีนายอาสิทธิ์พิทักษ์คุมพลจุฬาราชมนตรีเป็นประธานเปิดศูนย์ศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก่อตั้งโดยรองศาสตราจารย์ดรวินัยดะหลันซึ่งเป็นหน่วยงานที่มุ่งเน้นด้านงานวิจัยการพัฒนางานวิทยาศาสตร์รวมถึงเทคโนโลยีและนวัตกรรมฮาลาลเพื่อผู้บริโภคมุสลิมและผู้บริโภคที่ไม่ใช่มุสลิมรวมถึงการพัฒนาศักยภาพการแข่งขันของประเทศไทยปัจจุบันศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสำนักงานเชียง ปัจจุบันศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสำนักงานเชียงใหม่ได้เติบโตมากขึ้นค่ะตามบทบาทในการคุ้มครองผู้บริโภคบริเวณภาคเหนืออีกทั้งจะมีการขยายไปถึงภาคกลางตอนบนภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศรวมไปถึงอนุภาคลุ่มแม่น้ำโขงในอนาคตต่อไปค่ะ ค่ะก็ถือว่าเป็นโครงการที่จะช่วยพัฒนาศักยภาพให้กับส่วนราชการรวมไปถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะรวมไปถึงในด้านของประชาชนก็มีการรับฟังความคิดเห็นเพื่อจะหาทางแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ด้วยค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือประเด็นข่าวสารในรอบวันนี้ค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารกับข่าวท้องถิ่นได้ใหม่นะคะในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ดิฉันและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ